ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะทุกคน วันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Lucky Neko นะไอแมวนรกของเรานั่นเองนะทุกคนก็เริ่มเลยดีกว่า วันนี้ทุกคนลอเรนพกทุนมาเยอะหน่อยนะ สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เริ่มที่ bet สามสิบ กด auto play หนึ่งพัน ครั้ง แล้วก็ กดเทอร์โบไปด้วย ไหนๆก็เล่นทุนน้อยมาเยอะ แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นทุนเยอะบ้าง สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะทุกคน วันนี้อยากจะเล่นแบบเออเบิ่มๆ อยากเล่น bet โหดๆบ้าง เล่น bet สองบาทสามบาทมานานแล้ว ก็แบบเอออยากลองบ้างวะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะจ่ายหรือเปล่าไง รอลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะทุกคนรอเรนเล่นอยู่ที่นานาหกหกนะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเรน หรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเรนเลยก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนหรือจะ add ไลน์ไปที่แอดนานาหกหกก็ได้ เอาที่ทุกคนสะดวก ถ้าหาลิงก์ไม่เจอก็ add ไปเลย add โหลด add เลย คือ คือรอเรนอะ อธิบายให้ทุกคนไม่เข้าใจเองนั่นแหละ ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ เพราะว่าขนาดรอเรนพูดเองรอเรนยังรู้สึกแบบพูดอะไรวะเนี่ย พูดอะไรฟะอย่างเงี้ย เผื่อแบบเอ้ยเพื่อนๆอยากลองเล่นไง ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็นั่นแหละทุกคน add ไลน์ไปเลยก็ได้จบๆ เอ้ย ตอนเนี้ยก็กำไรนิดหน่อย นิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริง ไม่ได้นิดหน่อยแบบ เล่นๆนะ กำไรไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย ถึงหรือเปล่าวะ น้อยร้อยนิดๆนะ เอาดีทุกคนสะดวกฟะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะ ลอเรนก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครที่ติดตามอยู่แล้วไหนๆก็แวะเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับลอเรนด้วยเด้อ กดไลค์ให้รู้ว่ายังมีคนดูอยู่ ให้กำลังใจกันหน่อยนะทุกคน คือลอเรนก็ไม่รู้ว่ายังมีคนดูลอเรนอยู่หรือเปล่าไง เอ้ย โอ้โห สงสัยเราต้องเปลี่ยน bet ว่ะทุกคน bet สามสิบมันนิ่งมากเลยอะ มันจะแบบจะได้กำไรก็ไม่ได้วะ มันจะขาดทุนก็ไม่ขาดอะ มันยึกยักอะ เดี๋ยวรอดูทรงอีกสักนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดไม่ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดมันยังยังทรงเดิมก็เปลี่ยน bet นะทุกคน ไหนเห็นปะ อย่างเงี้ยขาดทุนแล้วก็ เอออย่างเงี้ยได้กำไร แล้วก็เดี๋ยวก็ขาดทุนได้กำไรอยู่อย่างเงี้ย มันทรงแบบ มันนิ่งอะ เดี๋ยวก็ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้า เป็นอย่างนี้ไปอีกสักพักน่าจะต้องเปลี่ยน bet ไม่ไม่ต้องลด bet นะทุกคนเพิ่ม bet เอา เพิ่มเบ็ดเลย อย่างเงี้ย เราต้องเพิ่มเบ็ดสู้มัน อย่าไปหยอง ไปทุกคนเพิ่มเบ็ด ไม่รอแล้วจ้ะ เออ อ่ะ เอา ได้เท่าทุนนะนี่ ตอนนี้คือเท่าทุนอยู่นะทุกคน ขาดทุนบาทหนึ่งนะ เมื่อกี้ เบ็ดสี่สิบ ดูดิมันจะปังหรือมันจะร่วงทุกคน ก็มีอยู่แค่สองอย่าง ไม่ปังก็ร่วง ไม่ง่วงก็นอน เออ อะไรเนี่ย โห ไม่ได้เล่นเบ็ด เบ็ดแบบสูงๆอย่างนี้นานมากเลยอะทุกคน รู้สึกแบบ รู้สึกแบบกลัวเงินหมดมากเลยอะ คือปกติเล่นแต่ทุนหลักร้อยไง ก็ไม่ ก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ แต่แบบ อันนี้คือมันทุนหลักพันไง หลักพันแบบสามพันอะ สามพันนะเว้ยแก มันไม่ใช่แบบห้าบาทสิบบาท เบ็ดสามสิบนะ เบ็ดสามสิบสี่สิบอะ มันก็ใจหวิวบ้างแหละ นิดนึง นิดนึง อ๋อเฮ้ย ลงมาสองพันแล้วอะเร็วมากทุกคน มันเกิดอีหยังกับความฮักเฮาอะ แมว เอ้ยจริงๆอะแมวก็จ่าย จ่ายดีไหมอะ เราต้องชมมันไวไหม โหนิ่งมาก เบ็ดสี่สิบ เนี่ย คือพอเปลี่ยนเบ็ดอะ มันนิ่ง เราไม่ได้กำไรด้วย นิ่งแบบขาดทุนอะ เวอร์ โอ้โห scatter ต้องเข้านะ จังหวะเนี้ย อุ้ย เข้าแล้วว่ะ สวยมาก สวยพี่สวยอะ โอ้โห แต่ว่าช่วยจ่ายหน่อยเด้อ เป็นสี่สิบเด้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เบ็ดห้าบาทสิบบาท อุ้ย แมว โห แมวมาน้อยไปหน่อย แมวสามตัวเองอะโอ้ย เจ็ดหมุน มันจะได้ไหมเนาะ หาทุกคนว่าไง อีกสี่หมุน ก็ตามนั้นนะ สองหมุนสุดท้ายก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะจ่าย ตาม พี จี อุ้ย แต่เจเยอะนะ สวย โอ้โห อีกนิดนึง อีกสองหมุน โอ้โห ไม่น่าจ่ายละ เห็นปะ เห็นปะ เริ่มละ อืม หมุนสุดท้ายก็ตามนั้น อุ้ยสิบเยอะจัด สวยทุกคนแล้วคูณเยอะ ต่อให้เป็น อู้ มา เริ่มละ อุ้ย กำไรนะทุกคนไม้นี้กำไรเยอะเลยอะ กำไรแบบเลอะๆเลยอะ สองพันเจ็ดอะ ก็แต่ก็ถือยังถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะ ไปเบ็ดห้าสิบนะ คือมันจะสุดก็ไม่สุดไง มันอยากครึ่งครึ่งกลางๆอะ วันเนี้ย พอรู้สึกแบบนั้นอะ ตอนนี้ก็คือใช้กำไรเล่นอยู่นะทุกคน แต่ แต่ก็ยังว่า ทุกอย่างอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อุ๊ย แมว ขอได้ไหมตัวเดียว ไว้ก็ได้ ขอไว้ โอ้โห ถ้ามาทุกคน คือรอเรนกดหยุดกดเลิกเลยนะ ถ้าช็อตเมื่อกี้แตกอะ โอ้โห ถ้าแมวมานะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดของจริง ต้องพูดยังไงอะ เบิ่มเบิ่มอะ แต่ไม่เป็นไร ชีวิตยังมีพรุ่งนี้ว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เบสห้าสิบ โอ้ย ไปเบสหกสิบนะทุกคน คือเวลาจะเปลี่ยนเบ็ดอะ คือถ้าสมมติไออะไรอะ เบ็ดที่เราเล่นอยู่มันไม่จ่ายเลย หรือเล่นแล้วมันแตกช็อตโหด ก็ควรเปลี่ยนเบ็ดนะ หมายถึงอะ แบบว่า นั่นแหละ ถ้ามัน ถ้ามัน อุ๊ย เข้าฟรีเกม ไม่ได้มอง สวย เบ็ดหกสิบ โอ้โห ขอให้จ่ายด้วยเถอะ เจ้าพระคุณ เริ่มหรือเปล่า เริ่มหรือยัง คือตอนเนี้ย คือแบบว่าเงินมันเยอะอยู่แล้วไงทุกคน คือถ้ามันเข้าฟรีเกมแล้วมันจ่าย ก็คือจบ ก็คือเลิก อุ้ย ขึ้นมา เจ็ดพัน เลิกได้อยู่เนี่ยทุกคน โอ้โห อีกนิดนึง แปดพัน ได้ไหม จะได้เลิกแบบ เอ้ย กำไร ห้าพัน อย่างเงี้ย โอ้ ต้องงั้น สองหมื่นสุดท้าย โอ้โห เหมือนเดิมมะเนี่ย อุ้ย ขอแมวช่องแรกได้ไหม โอ้โห หวัง อุ้ย ขึ้น แปดพัน แล้ว สวย ถึงเวลาเลิกแล้วทุกคน หนักอยู่แมวอะ แต่ถือว่าก็จ่ายดีอยู่ แต่ว่าก็หนักอยู่อะ อุ้ย สี่พันสาม เบ็ดหกสิบอะเนาะ ก็เลิกเลยดีกว่านะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเรนพอแล้ว เออ พอแล้วแหละ จริงๆอะถ้าเกิดหมุนอีกก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหมื่นหรือเปล่า ถ้าขึ้นหมื่นก็ก็ดี แต่ถ้าไม่ขึ้นก็คือหมดไง เลิกเลยดีกว่านะ เพราะว่าเราพกทุนมาตั้งสามพันห้า เออกำไรก็ห้าพัน ตีเป็นเลขกลมๆก็ห้าพันทุกคน ก็เยอะนะ เยอะมากๆเลยนะทุกคน ก็ ก็เอาเท่านี้แล้วกันพอประมาณ ก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลอเรนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครที่อยากเล่นตามลอเรนหรืออยากเล่นที่เดียวกับลอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์ไปที่แอดนานาหกหกก็ได้ก็ วันนี้ไปแล้วดีกว่าสำหรับใครที่อยากให้ลอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่าไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายจ้า